I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วง ไอ ที Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายในด้าน ไอ ที สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วงที่ สาม วิธียืดอายุการใช้งาน Memory Card ทราบถึงที่มาของ Memory Card กันไปแล้ว ไอ ที Tip วันนี้เป็นการแนะนำวิธียืดอายุการใช้งาน Memory Card ค่ะ สามารถดูแลจัดการได้ง่าย ซึ่งจะช่วยในการรักษาข้อมูลและใช้งานได้ในระยะยาวค่ะ วิธีแรกคือการ Format Card ค่ะ ควร Format กันบ้าง เพราะการ Format ไม่ได้มีประโยชน์แค่ลบรูป เพื่อเคลียร์พื้นที่อย่างเดียว ยังถือเป็นการทำความสะอาดการ์ด โดยไม่ก่อให้เกิดปัญหาภายหลังอีกด้วยค่ะ อาจดูเป็นเรื่องง่ายๆ แต่คิดว่าหลายคนคงไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจำเป็นค่ะ สามารถ Format ได้ทั้งผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ และผ่านกล้องดิจิตอลหรือกล้อง Handycam ค่ะ หาก Format ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เริ่มจากจัดการ File System ให้เหมาะสม โดยการคลิกขวาที่ Drive Format ช่อง File System เปลี่ยนเป็น FAT กด Start กดโอเคค่ะ จุดเด่นของ FAT คือสามารถใช้ได้กับ Memory Card และอุปกรณ์ดิจิตอลทุกประเภท อีกทั้งจัดพื้นที่เก็บข้อมูลให้มีขนาด sector ที่เล็กกว่าค่ะ ควรตั้งชื่อ Memory Card ไว้ คลิกขวาที่ Drive เลือก Rename พิมพ์ชื่อที่ต้องการค่ะ จากนั้นก็แนะนำให้ไป Format ในกล้องอีกครั้ง เพื่อให้กล้องปรับตัว Memory Card ให้เข้าระบบเพื่อลบไฟล์ได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ และสำหรับวิธีการ Format ผ่านกล้องดิจิตอล โดยปกติกล้องดิจิตอลรุ่นไหนๆ ก็มีเมนูให้ Format Memory ทั้งนั้น หลักการง่ายๆ คือหาคำว่า Format ซึ่งโดยปกติจะอยู่ในหมวดหมู่ของการจัดการหน่วยความจำหรือสัญลักษณ์รูป Memory นั่นเอง พอหาเมนูเจอก็กด Format กล้องจะทำการเตือนว่าข้อมูลทั้งหมดจะหายไป เราก็กดยืนยันอีกที Memory ก็จะสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกล้อง Handycam ที่มีฮาร์ดดิสก์ในตัว หลังจากถ่ายแล้วโหลดข้อมูลลง ดี วี ดี หรือคอมพิวเตอร์แล้ว เมื่อนำไปใช้งานในครั้งต่อไป ควร format ก่อนใช้ทุกครั้งที่มั่นใจว่าข้อมูลภายในได้ทำการจัดเก็บไว้อย่างดีแล้ว เป็นการเคลียร์พื้นที่การจัดเก็บข้อมูล และถนอมการใช้งานฮาร์ดดิสก์ของเรา ซึ่งวิธีการก็เหมือนกับการ format Memory ผ่านกล้อง CyberShot นั่นเอง เพียงแต่เมนูอาจยากกว่า แล้วแต่รุ่นของกล้อง จำง่ายๆ เพียงแค่หาคำว่า Format แล้วกดตกลง กล้องจะทำการเตือนว่าไฟล์ทั้งหมดจะหายไป เพื่อความแน่ใจเราก็มีหน้าที่ยืนยันเท่านั้นเองค่ะ สอง Safe Remove การถอด Memory Card ออกจากอุปกรณ์อย่างปลอดภัย คือการ Remove บนคอมพิวเตอร์ หลังจากที่ทำการถ่ายโอนข้อมูลต่างๆ บนคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะถอด Memory Card ออก ต้องทำการตัดการเชื่อมต่อ โดยการ Removable Disk ค่ะ สาม Clean Up เมื่อใช้งานได้สักระยะหนึ่ง บางครั้งจะเกิดการอ่านข้อมูลใน Memory Card ไม่ได้ หรือไม่เห็น Memory Card เลย สาเหตุอาจเกิดจากการที่มีคราบออกไซด์เกาะบริเวณขั้วทองแดง ให้ลองใช้ยางลบสะอาดถูเบาๆ ตามแนวของขั้วก็ช่วยได้ค่ะ นอกเหนือจากวิธีการทำความสะอาดด้วยยางลบแล้ว การถอด Memory Card ออกจากอุปกรณ์ต่างๆ ควรหลีกเลี่ยงการวางไว้ใกล้แหล่งที่มีการปล่อยคลื่นไฟฟ้า เช่น ลำโพง อย่าวางหน้าสัมผัสลงบนพื้น ควรเก็บใส่กล่องหากไม่ได้ใช้เป็นเวลานาน เพียงปฏิบัติตามนี้เราก็สามารถรักษาข้อมูลอันมีค่าไว้ได้นานเท่าที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายที่ประทับใจหรือเอกสารสำคัญต่างๆ ค่ะ